นี่ว่าไม่โดนตก TMI Log EP 1 ซีน1 take 1กลับมาแล้วกับนี่ว่าไม่โดนต
ไม่โดนตก
ก ทุกคนคือจะบอกว่าวันที่คลิปเนี้ยปล่อยมา
อืม
ไอ้นี่ก็แตกแตนมากเพราะว่านั่งทำงานอยู่แล้วอยู่ดีก็แบบมีคอนเทนต์เด้งขึ้นมาแล้วก็แบบทำไงดีทำไงดีคือแบบทำงานอยู่แล้วก็ยังไม่ได้ดูพอรู้สึกว่าจะต้อง react แน่เลย
อ่าอ่าอ่า อ๋อเอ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 อ ทำ react มาแล้วก็มีเพื่อนหลายคนนะขอเข้ามาเยอะมากไม่ว่าจะทาง
ใช่ก็นั่นแหละ
DM Twitter
DM ส่วนตัวเอ่ย Twitter เอ่ยคอมเมนต์ช่องเอ่ยใดๆ
เออ ในช่องมากันหมดบอกว่ารอนะคะรอนะคะอยากดูจริงๆอะไรเงี้ยเธอพอจะทราบไหมว่ามันคืออยู่ๆก็เด้งมาหรือเธอก็ไม่รู้อะไรเลย
ใช่ ไม่รู้เหมือนกันคือไม่รู้ว่ามันมีแบบมีข่าวมาก่อนหน้านี้หรือเปล่าว่าจะมีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ว่าเราอะก็มารู้ตัวตอนที่มีเดีย
วันนั้นเลย
มันออกมาเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเอาแล้วไง
โอ้
ก็ต้อง react แต่ว่าก็แอบเห็นว่าเป็นคือหนึ่งที่ความแตกตื่นคือเป็นอาซาฮีแคม
อืมอืมอืม เออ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 
อยู่ดีๆก็เป็นซาฮีแคมเราคือเราอะแค่รู้สึกว่าเอ้ยอาจจะไม่ใช่ซาฮีมาก่อนนึกออกป่ะแต่พออันเนี้ยเป็นซาฮีก่อนก็เลยแบบ
อ่าน่าจะเป็นคนอื่นก่อนใช่ไหม
แตกตื่นใดๆแล้วก็คอนเทนต์ก็เป็นการแบบไปปั่นจักรยานริมแม่น้ำฮัน
ชิวๆคู่รัก
ใช่ก็จะต้องเป็นคู่แหละ คู่ ไม่ได้พูดนะ <laughs> อ่ะไปดูเลยจ้า
ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแจ้งเตือนกันหนิงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะจ๊ะ
อย่าลืมไปติดตาม Facebook กับ Twitter ด้วยนะ ปั่นจักรยานเอ่ยอะไรเอ่ยอุ้ย feel good เวอร์
안녕하세요, 여러분들.
안녕하세요. 신
นาเซโย
시리즈죠? 브이로그 같은 느낌인데
คล้ายๆ Vlog แต่เป็น TMI Log อาซาฮี
아사히의 TMI 로그. 일단 자전거를 타기 전에 배가 고파가지고
ไปกินก่อน
เนี่ยแกอยากกิน
อุ้ยอยากไปกินเนาะโอ้อุ้ย
โอ้อุ้ยตกใจ
쌀쌀하네요.
좋은데?
แจยอกเว้ยไปกับแจยอก
그리 고 봤
ไป
เพื่อน
어.
กันแค่สองคนเหรอ
ใช่แหละ
예.
เพื่อนสนิทไง
อ่า
지금 라면을 끓이 고 있는 중인데요. 저희가 그때 멘트 올렸잖아요.
นี่รูปนี้นางอัพในทวีตแล้วก็แตกตื่นทางไทม์ไลน์
우리가 자전 거를 사 고 그때 처음 타보고 두 번째.
자, 라면, 이게 한강 라면입니다. 빠방. 짜 잔.
โอ้
อุ้ยแกน่ากิน
อุ้
한강 라면입니다.
อ่ะ
ย
เราสั่งมากินได้ไหม
브이로 그 를 이 제 찍는다 그
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
<laughs>
래서 카메라를 받았는데 감성 적이
อุ้ยซาฮีแบบซาฮีหล่อมากอะหน้าสดอะ
찍는 게 저희가 목표 니까 이제 그러면 감성적인 친구 누가 있을까 해 서 재혁이
ผิวเขาดีมากๆเลยอ่ะ
จริงดูใจยอกดิ
ทั้งคู่อ่ะ
เลิศใจยอกยืนทำไมก่อนนั่งลงลูกนั่งลง
อะไรเออ <laughs> เออมันเลยกล้อง
<laughs>
<laughs> งงเด้อ
ตอนนี้ไม่เห็นนางละ
감성 브이 로그
อืม
อิ่มเอมกับนี่
이거 맞지?
แกมันคงมีความสุขมากเลยนะนั่งกินตรงแม่น้ำเนี่ย
ใช่
맛있지 않을까? 좀 불쌍해 보이는 것 같기도 하고.
ลมก็เย็น
자, 슬슬 자전거 타러 가겠습니다.
เออ
ใจยอกแบบหน้าเนียนมากผิวดี
짜잔.
จริง
มากอ่ะ
이게 제 자전거입니다.
โอ้โห
여기 재혁이입니다.
ดูล้อดิ
เอ้ยแล้วแบบทำไมมันดูต่างกันจังวะ
자전거 소개해 주세요.
เออ
자전거로 말씀드릴 것 같으면 차를 타고 왔잖아요.
네네네네.
그런데 좀 간편하게 들고 다닐 수 있는 휴대용
อ๋
되게 좋네요.
이겁니다.
อยกขึ้นรถได้ถือได้อะไรได้
바퀴가 작아서 너무 귀여워요.
귀여워요. 저를 닮아가지고.
เออ
예.
초록색으로
โอ้โห
디자인이 너무 이쁘고요.
이쁘네.
반했습니다.
จีบ
보자마자. 이거 마운 틴 바이크라고
สีเขียวสวยเนาะ
เออ
하는데 제가 왜 이걸 샀 냐
อ๋
เสือภูเขา
면 제가 중학생 때 마운 틴 바이크를 탔었어요.
อ
좀 몸은 좀 작지 만
โห เคยขี่ตอนมอต้น
좀 이런 거라도 좀 큰 거 사가지고 못생겨 보이지 않을까
อ๋อตัวเล็กก็เลยต้องแบบ
อ๋อ
이런 감성.
นี่
อ๋อ
그러면 이 헬멧을 착용하고 자전거를 타러 가도록 하겠습니다.
อยากให้ใหญ่ๆได้แข็งแรงเพราะเรื่องตัวเล็ก น่ารัก
그럼 감성 BGM 스타트.
ต้องมี background music ด้วยเหรอ
자, 출발.
นั่นดิ
아니야.
แล้วมือนึงถือหรือว่า
어디까지 가냐면 요,
นั่นน่ะดิ
มันยังไงนะ
안 정했습니 다.
เราว่านี้มือถืออัน
일 단 가는 데까지 가 보려 고요.
เออ
นึงแล้วก็ขี่
어,
เก่งว่ะ
나 잘해.
เฮ้ยแอบอันตรายนะ
เออ
나 도
เป็นห่วง
เออ
나오지, 재혁이도 나오지.
แกแต่ถนนเขาดีกว่าบ้านเราเออ
โอเคโอเคโอเคถ้าเป็นบ้านเรากูไปแล้ว
เออ <laughs> ใช่
ต้องตก เรียบร้อย
아,
อุ้ยมันดีม
โอ
그러니까 진짜 좋
าก
้
다.
มึง feel แฟนมาก
아, 여기?
ไม่นะฉันอยากให้แบบ
그 사진은 여기 띄워주세요, 여기.
มันน่าขี่เนอะอย่างเงี้ยถ้าอย่างงี้ฉันก็อยากขี่อ่ะเออบรรยากาศดีดี
จริงจริง
오케이. 와, 여기 진짜 이쁘다. 멋이죠?
มันจะมีคนจำ
โอ้ย
My 서울.
น้องได้ไหมแก
ไม่รู้ดี
와, 이게 서울입니 다, 여러 분.
ก็น่าจะจำได้แหละแต่ว่าแบบ
사진 하 나 찍을까?
เขาก็ปิดทั้งหมด
내가
เออแต่เขาก็ปิด
เลยเออ
너를 위해 서라면
หมดแล้วไง
โอ้ย
เอ้ย เฮ้ยเขามีถ่ายรูปเออ
มึงผัดกันถ่ายรูปเพื่อนแหละเพื่อนเลย เออ
ไปไหนอะทำไม
여러분 보시면
ไปนู่นนู่นอยู่ตรงนู้น
อ๋อนี
이런 식 으로
เอ
그림을 찍어
่
อ
줬습니다. 되게 이쁘게 나왔어요.
อืมสวยมากเลยครับเออ
เฮ้ยถ่ายสวยนะอาซาฮี
봐봐 요, 여기.
เออแต่ยาวถ่าย
오 케이.
ถ่ายสวยนะ
รูปสวย
좋았다.
좋았다. 완벽하다 지금. 로파이 힙합 BGM 붙여 주세 요.
ฟิลดีมากอ่ะ
อืม
서울의 풍경 여러분에게 보여드리도록 하겠습니다.
อาซาฮีพูดเก่งปะพูดเก่งขึ้นนะ
โอ้ใช่พูดเก่งขึ้นมากเลยอ่ะ
เออ พูดคนเดียวด้วยเนี่ยเก่งมาก
เออเก่งเก่ง อืม
โอ้ยน่ารักถ่ายเก็บมาเองเป็นแบบ
เออ
insert นะ
นี่
mood เขาดีเสมอแม้มือสั่นเล็กน้อย
영상은 여기 까지
<laughs> อย่าไปแซวเข
찍 도록
<laughs>
า
하겠습니다.
아니야.
다음 장면에서 봅시다.
เฮ้ยเขาจะไปไหนต่อ
อ่ากลับบ้านแล้วหนึ่ง
짜 잔.
อืม
อันนี้ห้องอาซาฮี
เหรอ
เออโตะเนี่ยเขาอยู่กับ
โอ้
여기 가 저희
โรโตะเป็นเมท
ยดีจัง
아지트인데요. TV 가 있 고
ฟิลดีเนาะเห็นปะ
โอ
뭐 가 내
้
เอออุ้ยน่า
TV야.
TV 있 고 피아노가 있
รัก
มีสภาพ
습 니다.
โอ้ยไม่แม่อุ้ยคุณน่ารัก
อุ้ย
그거 있고요.
อุ้ยสภาพห้องดีมากอ่ะ
สภาพห้อง <laughs> กูชอบคำว่าสภาพห้อง
이 렇게 있 습 니다.
<laughs> ไม่มันดูโอเคเออห้อง
ห้องสวยเออ
제가 그 때 올렸 던 그림
สวยมากอ่ะติดติดมากเลย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
이렇게 있고요.
อ่ะอ๋
เออ
이거 도 영이 생일 선물.
อ
아, 맞다. 이거 도영이가 제 생일 때 줬던 미니
เอาโต๊ะจิ๋ว
อ๋
테이블입니다.
ด้วยเฮ้ยน่ารักจังเลยอ่
อเออ
이게 테이블이었어?
ะ
의자가 아니라?
มีฟลามิงโก้อยู่ข้างล่าง
재 혁이가 이 거 의자인 줄 알고 이거 여기 위에 앉았더라고요. 이게 정환이가 준 생일 선물.
โอ้หมูหวานให้ของเขาเกิด
제가 좋아하는 조명.
อุ้ย
터 치
อุ้ย
โอ
로 이렇 게 밝기 조
เป็นทัชอะ
้
절을
เออเลิศเลิศ
가능합니다. 시계, 커튼
พม่านพม่านก็นับด้วยล่าสุด
이런 식입니 다.
อ่ะพี่เริ่มเวียนหัวแล้วตอนนี้
떡 볶이 먹도록 하겠습니다.
เออ
หูผิวดีมาก
ผิวดีผิวดี
아까 라면 먹는 거 찍었으니까
อืม
먹방을 이제 그만하고요.
ไม่ถ่ายบอกบ้างแล้วโอเคข้างหลังคือเปิดแล้วหนึ่ง
เออ
짜잔.
โอ้ยอาซาฮีเก่งอะชอบอะ
อะไรอ่ะ จริง
เขาพูดเอามาแล้วจองอู
어?맛있 어?
0104นี่ไง
저 희가 항상 이런 식으로
เออ
โตะนั่งดีๆลูก
เออ
โตะนั่งดีๆลูกโอเคเพื่อนเตือนแล้วข้างหลัง
게임을 하든 노래 듣든 밥을 먹든
เออ
โอ้ยอาซาฮีพูดอะคือแบบคนดีใจอะ
항상 재 밌는 힐링하고 있습니다. 원래 여기에다가 침대가 있었어요.
네. 원래 여기가 아사히 형 방이었기 때문에
원래 아사히 방이었는데
ตอนแรกเป็นห้องของอาซาฮี
방 하나를 아지트로 한 거잖아요.
ตอนนี้กลายเป็นที่ซ่อนตัวของเราอย่าง
อืม
이 상 저희의
งี้ แหล่งรวมแก๊ง
อ่า
밥 먹고 오겠습니다.
โอ้น่ารักโอ้โห หล่อมาก
어떻게 마무리를 해야 될지 모르겠는데.
네, 오늘 좋은 하루였죠? 아, 저를 찍는 거예요?
นั่งดีๆแล้ว
되게 재밌는 하루였잖아요. 오늘 하루를 또 알차
네네네.
อยู่ดีก็เป็นทางการขึ้นมาเฉย
게 보냈 잖아요. 아사히 씨 가 한강 가서 힐링도 하고 또 이런 하루하루를 보내면서
เออ
เราไปกับเขาได้เหรออันดับแรก
아사히 하루가 또 행복했기 를
พูดเป็นเรื่องเลยนะ
바라고
ใช่ใช่
อ่าดีดีดี
또 항상 이렇게 행복하셨으면
มาแล้วใคร
<laughs>
โอ๊ยไม่ใส่เสื้อหรือเปล่า
ใช่
โอ๊ยมาละคำมา
โอ้ ย
제가
เจยองไม่ใส่เสื้อ
아니 지금 저
โอ้ย
마무리 줘야 지.
아 이거 진짜 재밌는 데.
โอ๊ย
너 뭐 빨리 입어.
ใส่เสื้อสักที
เออ
자,
โอ้เดี๋ยวก็เป็นหวัดหรอก
바이. 감사합니다.
바이.
감사합니다.
안녕.
มือหรือตัว เฮ้ยจบเลยเหรอ
มาให้หายคิดถึง
มง6 นาทีอ่ะทุกคน
แต่ฉันว่า มันเป็นอะไรที่แบบส่งสัญญาณวะ
อ่ะ สัญญาณว่า
เฮ้ยอะไรวะ
อะไรจะคำ
จะคำวะอ่า
ต้องคำและคำเถอะตอนเนี้ยขายของยิ่งกว่า
อ่าเออคำมาเออ
comeback อีก
เออจนตอนแรกกูงงมากเลยว่าหรือเขาเปลี่ยนเป็นวงขายของวะ
กูเหนื่อยมาก ใช่กูว่าเป็นพ่อค้าอีกนึงขายเครื่องกรองน้ำ
เออ ไม่ใจเย็น
ใช่ออกมายังไม่ถึงขั้นนั้นแกแต่คือ mood ดีมาก
โอ้ยโอ้ยชอบอ่ะ
คือเราจะบอกว่าคือเรารู้สึกว่าอาซาฮีพูดเก่งขึ้น
โอ้ยเก่งเก่งเก่ง
แบบคือมันเป็น
อันนี้เก่งขึ้นมาก
ใช่ไหมคือมันเป็นอาซาฮี cam เว้ยคือแบบเหมือนเป็น cam ของน้อง
อืม
แล้วเขาก็ถือกล้องเองแล้วพูดเองคือเหมือนเราอ่ะไม่ค่อยเห็นอาซาฮีอ่ะพูดเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเวลาอยู่รวมวงอ่ะทุกคนก็จะแย่งกันพูดไงนึกออกปะ
ใช่ใช่เวลาเราดูแบบพวกแบบวาไรตี้ที่เธอให้ดูอ่ะ
อาซาฮีก็จะนี่ ใช่
ก็คือเขาจะแบบดูพูดน้อยสุดเออ่แต่พออันเนี้ยเฮ้ยเขาโฮได้นะหมายถึงเขาโฮทั้ง6
ใช ใช่
นาทีได้นะเขาเก่งนะ
ใช่ใช่คือแบบ ภูมิใจอ่ะ
เออน่ารัก
ดีใจที่แบบอาซาฮีพูดเยอะแล้วแต่อันเนี้ยดูเป็นตัวของตัวเอง
ใช่เออต้องขอบอกก่อนว่าคือเราอ่ะไม่รู้ว่าเนี่ยคือห้องของน้องตอนแรกอ่ะที่เปิดคลิปมามันจะมีเบื้องต้นนิดนึงใช่ปะตอนแรกกูนึกว่าคาเฟ่คือแบบ mood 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 ดีมาก
เออ เออ อ่าใช่ใช่ เออ มูดดีมากใช่
sense ในการจัดห้องอ่ะเออ
ใช่เขานี่แหละเขาชอบจัดฟงจัดไฟ
อ่า
ใดๆก็
เออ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 
มีความศิลปงศิลปะอย่างนี้
อ่าติดติดมีความ art art
เออใช่แต่ก็ไม่ได้อะไรแค่ไปกินรามยอนริมแม่น้ำฮัน
เฮ้ยแกแต่น่ากินว่ะ
ใช่ ก็
สั่งได้ไหม
เอาอีกแล้วเป็นในเรื่องของการหิวเกิดขึ้น
<laughs> เอออันนี้หิวเกิดขึ้นนะตอนนี้
แต่ว่าอ่ะอันดับแรกถ้าตัดอาซาฮีกับใจยออกไป
อ่า
ไปริมแม่น้ำฮานไปกินลำยอดการเอ๊ะเราเป็นอะไรกันนะ
อ่า เพื่อนกันก็ได้แกแบบ feel
ใช่ เหมือนเราไปสองคน
เอ อ
คิดมากเพื่อน
เอ อคิดเยอะอ่ะเออ
ใช่ใช่เป็นจิ้นไม่ได้จิ้นเลยเออเปล่าเลยอะประมาณนี้สำหรับTMI
<laughs> จริง
LOG
อ่าอาซาฮี
ของ EP แรกอาซาฮีนะจ๊ะก็เดี๋ยวคงจะเราว่าน่าจะมีของคนอื่นๆอะมาอีกแหละเพราะว่าอันเนี้ยเป็นมันขึ้นว่า
อืม มีแหละเราว่ามี
EP 1
มันต้องมีอีกหลาย EP แน่
ก็จะมี 12 EP
เออ
มั่นใจ
มั่นใจ
ใดๆก็คือยังอยากให้ใจยอกใส่เสื้ออยู่เพราะว่าอย่าเดินหลงเข้ามาแบบนั้นลูก
<laughs> เขาไม่รู้ว่าตาย
เข้าได้ใช่แต่ว่า
โอ้
ความซาฮีเป็นห่วงเพื่อนก็เลยบอกว่าใส่เสื้อเดี๋ยวเป็นหวัด
อ่า อย่าเป็นหวาดโอ้น่ารัก
เพื่อน
เพื่อนไงเพื่อน
ใช่เลยโอเคไม่จิน
<laughs> ไม่จริงนะ
อ่ะไปจ้าใครที่ชอบก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแจ้งเตือนหนึ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะจ๊ะ
อย่าลืมไปติดตาม Facebook กับ Twitter ด้วยนะบ๊ายบาย